ขายบ้านสวนหลังใหญ่ขนาดพื้นที่ สี่ ไร่ สาม งาน แปดสิบสี่ ตารางวา ให้บ้านมา สอง หลังใหญ่ๆด้วยกัน สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการบ้านและที่ดินโดยผมกัน กันตพัฒน์จาก Kan Smart Home นะครับ วันนี้น้องกันพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่บ้านสวนหลังใหญ่นะครับ ลักษณะของตัวที่ดินนะครับตั้งอยู่บนเนินเขา ละแวกใกล้เคียงรายล้อมด้วยชุมชนนะครับ ในพื้นที่มีต้นไม้หลากหลายชนิดเลยนะครับ ผลไม้นั้นมีทุกประเภทเลยนะครับ เต็มพื้นที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วส่วนที่เหลือก็จะมีอาคารรีสอร์ทด้วยนะครับ รูปร่างที่ดินจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ รายล้อมด้วยชุมชนการเดินทางสะดวก ตัวบ้านตั้งอยู่ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ห่างจากตัว มหาวิทยาลัยราชภัฏเพียง สาม กิโลกว่านะครับ สาเหตุที่ขายนะครับ เจ้าของไม่ได้อยู่นะฮะ เจ้าของอยู่สิงคโปร์นะครับ หลังนี้ก็เลยปล่อยทิ้งไว้ ถ้าคุณผู้ชมมีเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ หรือมีเพื่อนๆอยากจะย้ายมาอยู่ด้วยกัน ก็แบ่งซื้อกันได้นะครับ โดยในพื้นที่นะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นตัว บ้านนะครับ บ้านสองชั้น บ้านสองชั้นมีสี่ห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องเก็บของ เป็นบ้านหลังใหญ่ๆ หลังนี้มองเห็นวิวภูเขานะครับ เวลาเราเข้ามาเราจะเจอหลังนี้ก่อนนะฮะ ส่วนหลังต่อมาก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวที่ถัดจากตัว บ้านหลักด้านหน้านะครับ หลังนี้เวลาถ้าเราสร้างเป็นบ้านสองชั้นอีกหลังก็ยังมองเห็นวิวภูเขาลายล้อมด้วยต้นไม้นะครับ มีต้นไม้ปกคลุมเต็มพื้นที่เลยนะฮะคุณผู้ชม อากาศนั้นร่มรื่นเย็นสบาย ภายในมี สามห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถงใหญ่ แล้วก็มีหนึ่งห้องทำงานนะครับ โครงสร้างบ้านนะครับ สร้างมาตั้งแต่รุ่นดั้งเดิมนะครับ โครงสร้างทุกอย่างดีหมดนะฮะ เหลือแค่งานซ่อมงานปรับปรุงนะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมมาอยู่นั้น ลงเงินอีกสักหน่อยนะครับ ปรับปรุงให้เป็นบ้านสวยๆ เป็นบ้านสวนพร้อมอยู่ได้เลยนะครับ รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับตัวบ้านผมจะลงไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะฮะ จริงๆแล้วผมชอบบรรยากาศบ้านแบบนี้แหละ เวลาอยู่แล้วมันร่มรื่น เย็นสบาย แล้วก็ในพื้นที่มีผลไม้หลากหลายเลย นอกเหนือจากนั้นนะครับยังมีอาคารรีสอร์ทอีกสี่หลังด้วยกันนะครับ อันนี้ก็พร้อมอยู่ได้เลยนะครับ ปรับปรุงซะหน่อยนะคุณผู้ชม ในลำดับต่อไปนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมดู ภาพเป็นภาคพื้นนะครับ จะถือกล้องถ่ายไปด้วยนะฮะ โดยเริ่มไล่จากด้านหน้านะครับ แล้วก็ไปดูบ้านด้านหลัง แล้วค่อยวนมาดูบ้านหลังใหญ่ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ
เมื่อเราเข้ามาถึง ประตูรั้วด้านหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็น บ้านหลังเล็กนะฮะ อันนี้ทำเป็นห้องเก็บของได้นะครับ ก็ทำเป็นป้อมรปภ.ได้นะฮะ ซึ่งภายใน เราเข้ามานะครับ เราก็จะเจอเป็นพื้นที่สวนต้นไม้ใหญ่ ที่อยู่มุมด้านขวาในพื้นที่นะฮะเขาล้อมรั้วไว้ รอบด้านแล้วนะครับ รั้วสูงประมาณเมตรห้าสิบเซน ถ้าหากจะต่อให้สูงกว่านี้ก็สามารถทำได้นะครับ มีรั้วเป็นรั้วปูนตลอดทั้งแนวเลยนะฮะ ในส่วนของทางเข้านะครับ เทเป็น ปูนนะฮะ ตลอดทั้งแนวยาวจรดด้านหลังเลยนะครับ บนพื้นที่สี่ไร่นะครับ ฝั่งซ้ายยังมีพื้นที่เหลือๆตรงนี้ถ้าทำเป็นพวกแปลงผักสวนครัวก็สวยเหมือนกันนะ ส่วนในฝั่งด้านขวาตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมุดเข้าไปดูด้านในอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งในส่วนของด้านในนี้ เขาจะเป็น ต้นต้นกระท้อนนะครับ เป็นต้นกระท้อนต้นใหญ่ๆ อายุนับสิบปีเลยนะครับ เป็นต้นใหญ่เลย ถือว่าจะเป็นสวนผลไม้ได้นะครับ ในส่วนของตัวบ้านนะครับ มีทั้งหมด สามสี่หลัง ห้าหลัง เออ หลายหลังเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นหลังใหญ่ ซึ่งหลังหลักนะครับ จะมีอยู่สองหลังนะครับ เป็นหลังชั้นเดียวกับสองชั้น ด้านหน้านี่เป็นหลังสองชั้นนะครับ หลังใหญ่ ก่อนที่เราจะขึ้นไปดูตัวบ้านนี้นะครับ ผมจะพาวนดูรอบๆ แล้วไปดูหลังข้างหลังก่อนนะฮะ ดูคุณผู้ชม ต้นไม้ใหญ่เยอะมาก เหมาะสำหรับทำรีสอร์ทนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนี่ขนาดว่าจะเป็นช่วง ฤดูร้อนนะครับ ต้นไม้ยังเขียวขจีอยู่ ฟอร์มเขาสวยนะ จริงๆแล้วเนี่ยฟอร์มเขาสวยเลย ตัวที่นะครับจะตั้งอยู่บนเนินนะฮะด้านหลังที่เราเดินเข้ามาเนี่ยมันจะค่อยๆสโลป สูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนน้ำใช้ก็จะมีแท้งน้ำขนาดใหญ่นะฮะอันนี้สองแท้ง มุมนี้เป็น ต้นมะขาม นะครับมะขามต้นใหญ่ๆมีราวๆเป็นสิบต้นเหมือนกันนะครับ ฝั่งด้านซ้ายตรงนี้นะคุณผู้ชม อันนี้เป็นทางเดินไปจุด อีกพื้นที่หนึ่งนะครับเป็นบ้านชั้นเดียวอันนั้นก็เป็นพื้นที่สวนเหมือนกัน มีมะม่วงนะครับ มะขามผลไม้นี่ถือว่ามีครบเลยนะ ขนุน มีขนุนต้นใหญ่ๆสภาพดินดีครับ ดูจากความตั้งใจแล้วนะฮะ ที่เป็นบ้านหลังเล็กเนี่ยทำเป็นห้องพักได้ นะครับอันนี้แค่ซ่อมงานหลังคาหน่อยแล้วก็ทำสี นะครับปรับปรุงก็อยู่ได้แล้วนะฮะ มีหลายหลังหนึ่ง สอง สาม สี่หลัง สี่หลังห้าหลัง ยาวจรดด้านหลังเลย ทำรีสอร์ทได้คุณผู้ชมใกล้เมือง เนี่ยพอถึงด้านหลังก็จะเป็น ถัดไปก็จะเป็นเนินเขา อ่ะผมเดินถึงประมาณตรงนี้ คุณผู้ชมดูต้นไม้สิ อย่างใหญ่ แล้วที่นี่เงียบครับเงียบสงบ ใกล้ๆก็จะเป็น เทศบาล มีสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะ กลิ่นหอมของดอกไม้นะ แล้วก็ตรงนี้มีลมโกรก คุณผู้ชมที่อยู่ เดี๋ยวจะมีอยู่เชียงรายนะครับถ้าอยู่กันหลายๆครอบครัวก็ ร่วมกันซื้อได้นะแล้วก็แบ่งกันเนาะพื้นที่ก็ใหญ่เหมือนกัน ถ้าแบ่งกันก็คนละไร่ก็ได้นะมาสักสี่เจ้า ฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่งที่ เราเดินเข้ามาแล้วเราจะถึง พื้นที่ด้านในนะครับอีกชั้นหนึ่งซึ่งเป็นทรงตัว L อ่าฝั่งนี้จะมีพวกต้นลำไยนะครับ มีพื้นที่สวนลิ้นจี่ ผลไม้เนี่ยเท่าที่ผมเดินดูนะมีเกือบครบเกือบทุกชนิดนะครับ มะยงชิดก็มี อันนี้เป็น บ้านชั้นเดียว นะครับ บ้านชั้นเดียวแล้วก็ลายล้อมด้วยป่าแล้วก็ต้นไม้ โครงสร้างทุกอย่างแข็งแรงนะครับ เจ้าของนั้นอยู่ต่างประเทศ ตอนที่เขาสร้างก็ใช้วัสดุดีเลยฮะ อันนี้เป็น บ้านริมสวน ทำซะหน่อยนะครับ ทำสีใหม่ปรับปรุง ส่วนงานโครงสร้างนั้นไม่ต้องทำอะไรละ ดีอยู่นะครับ นี่ทางฝั่งนี้เลยไปก็เป็นสวน ผมชอบต้นไม้ต้นนี้คุณผู้ชม โหต้นนี้ก็ใหญ่มากเลยนะ ดูสิ ด้านหลังเป็นสวนลิ้นจี่ใหญ่ๆ ยาวมาถึงฝั่งนี้เลย อากาศดีครับ ถ้าจะจัดสรรก็ได้นะ ทำเป็นบ้านขายเป็นหลังๆ เป็นบ้านพักตากอากาศแบบสวนป่า ออกแบบสวยๆหน่อยฮะ แล้วก็ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆนี่เราก็เก็บไว้ สร้างได้อีกหลายหลัง อย่าเลยฝั่งด้านขวาผมไปก็ยังมี ยาวจรดด้านล่างนู้นเลย เดี๋ยวเราเดินไปดูนิดนึง ตรงนี้เป็นโรงเรือนนะครับ แนวเขตของที่อ่ะในฝั่งนี้เขาล้อมรั้วไว้หมดแล้วนะฮะ นี่จะเป็นสโลปต่ำลงมา จุดที่ตั้งของ บ้านข้างบนนั้นจะเป็นเนินสูง ในฝั่งนี้ถ้าเกิดว่าเราเปิดต้นไม้แล้วเราจะเห็นวิวภูเขา อันนี้จะเป็นพวกไม้ป่านะครับ ไม้ป่าต่างๆ ยาวมาด้านหลัง โห มะขามเขามีเยอะฮะ มะขามเยอะมาก อย่างพื้นที่สวนโดยรอบ สวยมาก ต้นไม้ดี เดี๋ยวนี้คน นิยมแบบ ตัดต้นไม้กันเนาะ บ้านบ้านที่มีต้นไม้แบบอนุรักษ์ไว้แบบนี้ก็ หายากพอสมควรนะครับ ตัวบ้านเราจะดูแค่ผ่านๆนะครับ จะไม่ได้ดูทั้งหมดนะ มีที่จอดรถอยู่ด้านขวา หนึ่งคัน แล้วก็ ฝั่งนี้ยาวจรดด้านหลังก็เป็นพื้นที่สวน ทำสีใหม่ทั้งหลัง พวกพื้นนี่ก็ขัดได้เป็นพื้นแบบ รุ่นก่อนเนี่ยอันนี้แข็งแรง พื้นแบบนี้แค่ขัดทำสี สวยแล้วฮะ มีสามห้องนอนนะครับมีสามห้องนอน ข้างในจะมืดหน่อย มีห้องนอนโดยประมาณ ห้องนอนมีหนึ่ง สอง สามมีห้องน้ำ นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นโถงใหญ่ ส่วนฝั่งซ้ายอันนี้เป็นห้องทำงานได้นะครับหรือทำเป็นห้องคาราโอเกะได้ เลยไปด้านหลังตรงนี้มีครัว มีครัวส่วนตัวให้ เลยจรดด้านหลังนู่นก็จะเป็น พื้นที่สวนต้นไม้นะครับ สวนป่าแบบป่าจริงๆอันนี้ต้องทำความสะอาดหน่อยนะครับ เดี๋ยวกลัวงู แล้วเดินไปดู ตรงบ้านสองชั้นอีกหน่อย นี่แค่เดินเดินก็เหนื่อยแล้วนะสี่ไร่นี่ก็ใหญ่พอสมควร มะม่วงฝรั่ง ต้นฝรั่ง อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในนะครับ เข้าตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ ที่นี่มีคนดูแลทำความสะอาดอยู่นะครับ นี่ข้างหน้าบ้าน อ่ะเราเข้ามา ข้างในกัน ตรงนี้เป็นโถง อ่าโถงยาวเลยแล้วก็ มีห้องนอนข้างล่างด้วยนะครับข้างบนมีสองห้องนอน มีครัวสวยๆ นี่ข้างล่าง มีห้องนอนตรงนี้หนึ่งห้อง ห้องใหญ่ๆ ถัดมาด้านซ้าย อันนี้ก็ได้อีกหนึ่งห้องนะครับมีสี่ห้องนอนด้วยกันหลังนี้ ห้องน้ำต่างๆก็ปรับปรุงหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะดูไวนิดนึงนะครับ มีห้องเก็บของตรงนี้หนึ่งห้อง งานโครงสร้างดีอยู่ นะครับ บันไดอันนี้บันไดจะชันนิดนึงถ้าผู้สูงอายุก็อยู่ข้างล่างข้างบนก็ให้เด็กๆอยู่กัน ส่วนข้างบนเขาจะมี ห้องนอนใหญ่ๆ มีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องนอนนี้ข้อดีของเขาคือ เขาได้มองเห็นวิวในมุมต่างๆ แต่ละรอบด้านก็จะมี พวกต้นไม้นะครับ มาฝั่งนี้ อันนี้ก็ห้องใหญ่เหมือนกัน ห้องโถงกว้างเลย ข้างหลังเป็นระเบียง นะครับ เลยไปเราจะเห็น วิวนะครับ เพราะว่าจุดที่เราอยู่ตรงนี้มันสูง แล้วก็เวลาลมมานั้นน่ะ ตรงนี้จะเย็นตลอดนะครับ ไม่มีบ้านไหนบังละ ต่อให้เขาสร้างบ้านก็ยังไม่บังเรานะครับ เพราะเราอยู่สูงกว่า หลักๆแล้วตัวบ้านต้องต้องทำทำสีใหม่ทั้งหมด นะครับ บ้านสวยอากาศดี เดี๋ยวดูตรงนู้นอีกนิดนึง มุมนี้ถ้าเรา เคลียร์พวกหญ้าออกนะ แล้วก็ ใบไม้ออกให้หมดนะครับ แล้วก็ปลูกหญ้า เขียวๆ อาจจะเป็นหญ้าที่ทนร่มหน่อยนะครับ เพราะว่าแดดส่องไม่ค่อยถึง ก็จะทำให้มุมนี้สวยขึ้น ยาวไปถึงริมรั้วนู่นเลยนะครับ มีรั้วตลอดแนว เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม สนใจนัดชมได้นะครับ